วันที่12ธันวาคม2 5 6าที่หอประชุมกองกดการสามประเภทปลาแผนกิจกรรมและสิ่งวิรลองแขวงได้จัดกองประชุมประเมินผลการปฏิบัติเบี่ยงงานของพนักงานรัักรประจำปี2564โดยการเป็นประธานของท่านสักบัณฑิตจันทรังสีห้องหัวแผนกิจกรรมและสิ่งวิรลองแขวงอัตเตพื่อมีท่านเกษนาคมสิทธิ์หัวหน้ากองกดการสามประเภทป่าแผนกิจกรรมและสิ่งวิรลองแขวงและพนักงานรลักรพร้อมด้วยแขกถึ่เส้นเข่าหัว ในโอกาสนี้ทานศัก์บัณฑิตจันทรังสีห,อห้องโหนาแผนกิจกรรมและชินวหลองแขวงอัตเบอือ <c oughs> แต่มีความเห็นว่ากองประชมประเมินผลักงานรัฐกรเพื่ผลผลผลอประเมินคืนผลการจัดตั้งปฏิบัติอย่อยางอาันประจำปี2องภครั้งนี้ เมนเพื่อที่ะค่าให้ละเอียดผูใด้ดันดีดันอ่อนของข้องข้างในการประเมินให้คุณควรยังที่ถวนอย่าห้องมายังคณะหาพิสสอบจงผอมกันบันทึกข้อมูลโดยเฉพาะการประกอบความคิดคำเห็นตำหนิสงขลาสังเกตละกันให้ถือต้องกับสภาพความเป็นจริงรเผยให้การประเมินมีความถือตองสอดคล้องกับความเป็นจริงในการจัดตั้งปฏิบัติอาที่เบียกงนานวิชาเฉพาะที่การจัดตั้ง,งใเหมาะไม้ให้เป็นการสอบเห็นดันดีดันต่งนางๆจุดอ่อนของข้องค้างวิธีแก้ไขในตนา จากนั้นท่านเกษนากรมสิธิ์วนาก้องกดกาสามประเภทปาลาแผนกสิการและสิบลองแข็งได้รายงานผลการจัดตั้งปฏิบัติหนาทีเวียกงานระยะเก่าเดือนผ่านมาห้ววานั้นระยะพานมาคณะน้ำและพนักงานวิวการก้องกดกาสามประเภทปาลาได้อธิษฐานจัดตั้งปฏิบัติเคลื่อนไหวเบียกงานบีเพาะด้วอโดยขอ้อหาพิสอบสูงเป็นต้นได้เคลื่อนไหวคุมข้องปลาสงวนและปลาของกันในหากลุมคือสำรวจติดตามด่าน สีว่วนในนาพันธุ์กลุ่มข้องปลาสงวนกลุ่มข้องปลาป,ป้องกันพัฒนาชีวิตการเป็นอยู่และกลุ่มข้องกันท่องเทธรรมศาสตร์ปลาผลิตและวิธีานอื่นผมมีผูกวกวมได้รับฟังการพันธุ์จำหัดเหล็กที่3ามรอยถั่ลบ่อลงวันที่สิบสามพันยีสองพันสิบแปดว่าด้วยการประเมินผลการปฏิบัติเบียกงานของพนักงานะะรัตกรและผ่านไปประเมินเก,เ,กเกี่ยวตนเอง ที่ได้เคล่อนไววเบียกอานระยะพันมาเพื่อให้เพื่อนห่วมงานได้มีคำเห็นตี่ราคาซึ่งก,กันนเพื่อเป็นการประพุ่งเหลือซึ่งก,กันนพร้อมทั้งประมวนจำนวนพนักงานจานวน18ฐทานยิ่ง2องทานแต่ประเภทดีลาย13ฐานยิ่ง2องทานประเภทดีหาทาน